โอ้โหเป็นไง
Go
โอ้โหเป็นไงโอ้โหเป็นไง
หลังมาถอยหลังมา
ให้อ่ากลับกลับไปดีครับกำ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 อ่านั่นแหละกำนั่นแหละกำคันเร่งกำอ่าดิฟด้วยวนกลับมาใหม่ทีอ่ะ
สองสาม
กำกำอ่ะกดลามกดโอเคอ่ะ
One go Yo โอ้โหเอียงหน่อย
โอ้โห
นี่คันเดียวผ่านแล้วนะ
เป็นไง three two one
Three go เร็ว
ไปเลย
เหยียบรถ
เอาอย่าพูดสิลูก
แล้วพี่หลบก่อนครับ
ครั้งเดียวไหมพ่อไหนบอกอย่าครั้งเดียวไง
ก็โอ้โหเออ